โดยเฉพาะขบวนของ
เทคโนโลยีสมัยใหม่ ที่สิบเอ็ดประจำปีงบประมาณ
ท่านนายกสนิทมูลนะครับได้กล่าวถึง
เดี๋ยว เดี๋ยวให้หนูดูหน่อยนะคะบอก
อาวุโสอำเภอแม่สอด ครับกับผมในนามของคณะกรรมการ ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กสายใยรักเขต สองเพื่อ สร้างความของศูนย์พัฒนาเด็กเล็กของร่างกายและจิตใจ สิบแห่งด้วยกันประกอบด้วยส่วนตำบลพะวอ เจ็ดองค์การตำบลท่าสลวด โดยองค์การบริหารศูนย์พัฒนาเด็กเล็กสายรักเกมครั้ง
ตำบลท่าสายลวด ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยห้าสิบหก กลุ่มช่วยเหลือซึ่งกันและกัน มีการทำงานร่วมกันเป็นทีมในเดือนนี้นะครับในวันในประการแรกขอให้ทุกท่าน
เปิดการแข่งขันกีฬาสายรักเกมนะครับครั้งที่ สิบเอ็ดนะครับประจำปี ศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด มารดานางล่าที่ปวน นะครับสวยงาม